คำพยากรณ์ดวงชะตารายวันประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวันที่คุณต้องทบทวนบทบาทของตนเองอย่างจริงจัง ระหว่างสิ่งที่อยากทำกับสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ อาจยังไม่สมดุลนักค่ะ การงานมีเรื่องให้แก้ไขเฉพาะหน้า แต่เป็นโอกาสแสดงวุฒิภาวะและความเป็นผู้นำ การเงินยังคงมั่นคงจากความขยัน ไม่เหมาะกับการเสี่ยงนะคะ ความรักต้องลดทิฐิและฟังกันมากขึ้น หากเปิดใจจะเข้าใจกันได้ลึกกว่าเดิมค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ วันนี้อารมณ์และความรู้สึกนำเหตุผล คุณอาจไวต่อคำพูดหรือบรรยากาศรอบตัวเป็นพิเศษ การงานเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความละเอียด ความเห็นอกเห็นใจ หรือการดูแลผู้อื่น จะมีคนเข้ามาขอคำปรึกษา การเงินมีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านหรือครอบครัวนะคะ ความรักต้องการความอบอุ่นและความใส่ใจ สุขภาพควรระวังความเครียดและการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ผู้ที่เกิดวันอังคาร วันนี้เป็นวันที่พลังใจแรงและกล้าตัดสินใจค่ะ การงานเดินหน้าเร็ว เหมาะกับการเริ่มต้นหรือเร่งงานให้จบ แต่ควรระวังความใจร้อนและคำพูดตรงเกินไปนะคะ การเงินมีรายจ่ายกระทันหันเล็กน้อย แต่ยังควบคุมได้ค่ะ ความรักอาจมีความตึงเครียดจากอารมณ์ หากใจเย็นจะผ่านไปได้ สุขภาพให้ระวังอาการปวดเมื่อยหรืออุบัติเหตุเล็กๆนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ วันนี้เป็นวันที่ความคิดปลอดโปร่ง ไหวพริบดี เหมาะกับการวางแผนติดต่อเจรจาหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ การงานมีข่าวดีจากการสื่อสารหรือเอกสาร การเงินได้จากความสามารถและการพูดคุยเจรจา ความรักเริ่มต้นจากความเข้าใจและมิตรภาพ สุขภาพโดยรวมดี แต่ควรพักสายตาและสมองเป็นระยะนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี วันนี้ดวงให้ความมั่นคงและความน่าเชื่อถือค่ะ ผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างพร้อมสนับสนุน การงานเหมาะกับเรื่องระยะยาว งานที่ต้องใช้ความรู้ประสบการณ์และคุณธรรม การเงินค่อยๆดีขึ้นจากความพยายามที่ผ่านมา ความรักอยู่ในเกณฑ์เข้าใจและให้เกียรติกัน สุขภาพแข็งแรงดี แต่อย่าหักโหมเกินไปนะคะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ วันนี้เสน่ห์และความอ่อนโยนโดดเด่นค่ะ มีคนเข้ามาพูดคุยหรือขอความช่วยเหลือนะคะ การงานด้านการบริการ การเจรจา หรือการเข้าสังคมจะเป็นไปได้ดีค่ะ แต่ควรระวังการรับปากเกินกำลังนะคะ การเงินมีรายจ่ายเพื่อความสุขหรือคนรัก ความรักหวานขึ้นหากสื่อสารด้วยความจริงใจ สุขภาพระวังการพักผ่อนไม่เป็นเวลานะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ วันนี้เป็นวันที่ต้องใช้ความอดทนและความหนักแน่นเป็นพิเศษค่ะ งานอาจเดินช้า แต่เป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคงในระยะยาว การงานแม้เหนื่อย แต่ให้ผลคุ้มค่านะคะ การเงินยังต้องวางแผนอย่างรอบคอบ ความรักค่อยๆพัฒนา ต้องอาศัยความเข้าใจและเวลา สุขภาพควรระวังความเครียดสะสม ปวดหลังหรือข้อเข่านะคะ